เป้สายบิดต้องบิสเคอร์เลอร์ครับ ปั่นโค้งๆ แล้วก็มุดลงใต้คานนะ ลองใช้แล้วมุดลงใต้คานหรือว่ามุดลงคาน <laughs> บอกกันหน่อย ตัวอื่นไม่มาก็ได้ ขอร้อยทองเอ็มบัปเป้เลยแล้วกันนะครับ คือไม่ต้องไปกดนักเตะละ รอบนี้คือกดเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ทุกคนเปิดได้ ตัวที่ต้องการเอ็มบัปเป้ตันอยู่ที่ 106 ครับ ไป
CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็คใหม่ครับ สัปดาห์นี้มีแพ็คใหม่เข้ามาหลายแพ็คเลย มี Show Time แจกฟรีแล้วก็ Show Time ที่ต้องใช้ทองเปิดด้วยนะครับ แล้วก็มีPlayer of the Week มาทั้งหมด 2 แพ็คนะ ขออนุญาตข้ามที่ Player of the Week 2 แพ็คนี้ไม่เข้าไปส่องนะครับ แล้วก็ Spanish League Midfielder ขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกัน เพราะว่าขออภัยคนที่ติดตาม FORFUN Channel มาโดยตลอด แล้วก็ 4-5 วัน ประมาณ 3 วัน 4 วันไม่ได้ลงคลิปครับ ที่บ้านมีงานบุญครับ แล้วก็ทำบุญไปแล้ว ก็ขอให้ทุกคนได้บุญไปพร้อมๆกับ For Fun ด้วยนะครับ รับบุญกันไปแล้วก็ขอให้เปิด Show Time ได้ตัวที่ต้องการด้วยนะ โอเค ไปที่แพ็คใหม่กันเลยครับ เป็น Show Time ที่แจกฟรีมาทั้งหมด 5 ตัวครับทุกคน 5 ตัวนี้สามารถเลือกได้ 1 ตัว แนวทางการอัพผมลงให้แล้วที่เพจนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยครับ 3 ตัวแรกตันอยู่ที่ 101 นะ โคโลโมนี่ครับ ตันอยู่ที่ 101 นะ แล้วก็แพ็คนี้จะไม่เน้นนะบัสโตนี่ตันอยู่ที่ 101 เช่นกันครับ แล้วก็ตัวนี้นาบี้ตันอยู่ที่ 101 เช่นกันครับ ส่วนอัมราบัตตันอยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกวางฮิชานของเกาหลีตันอยู่ที่ 100 เช่นกันครับอ่ะเลือกได้ selection ได้1ตัวนะครับ โอเค แล้วก็ ตรงนี้พาทุกคนมาส่องแพ็คนี้เลย เปิดกันหรือเปล่าครับ ประธานเป้สายบิดบิดเคอร์เลอร์ปั่นโค้งอยู่ที่ 90 นะ ตัวนี้ก่อนอื่นเข้าไปดูตัวอื่นกันก่อนครับ ก่อนที่จะไปเอ็มบัปเป้นะสำหรับคนที่อยากจะดูผมเปิดก็เสียใจด้วยครับ แพ็คนี้ผมไม่น่าจะเปิดนะครับ แต่ว่าน่าจะกดสัก100ทองเผื่อฟลุกนะครับเอ็มบัปเป้ค่าพลังแบบ speed ต้น100ยังโหด ตัวแรกไปดูที่นิโคโลบาเลล่าครับ ตัวนี้ตันอยู่ที่ 103 นะครับ แล้วอายุ 27 ปีสูง 175 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ ไปดู playstyle กันหน่อยครับ playstyle hole player ครับ เล่นง่ายนะ hole player มิดฟิลด์ตัวรุก ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ AMF CMF แล้วก็ DMF นะครับ แต่ไม่สนับสนุนให้ไปเล่น DMF นะ <laughs> ถ้าจับไปเล่น DMF ก็ใส่ DMF เป็นสัก 2 ตัวเนาะ DMF คู่นะครับ ใช้ Anchorman ยืนคู่ก็ดีนะครับ แต่อย่าลืมว่า Hole Player แสดงผลในตำแหน่ง SS RMF LMF CMF แล้วก็ AMF เท่านั้นนะครับ ถ้าจับไปเล่น DMF ก็จะเป็น Off Style นะ บาเรล่าครับ ถนัดเท้าขวาเนาะเดี๋ยวนะ ถนัดเท้าขวานะครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีครับ3เต็ม4นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าคงฟิตอยู่ในเกณฑ์ดีครับ High นะ3เต็ม4ครับ booster เม็ดแรกที่ โอ้โห Balancer Balancer บวก2ที่ เกมรุกครับ แล้วก็ Defensive Awareness เกมรับ และ speed ต้น แล้วก็ stamina ครับ แบบว่าข้างบนสุด 1 ตรงกลาง 2 แล้วก็ข้างล่างสุดอีก 1 นะครับ ประมาณนี้บวก 2 นะ อ่ะ ไปดูสกิลกันหน่อยฮะ สกิล long range curler ครับ สกิลปั่นโค้ง long range shooting สกิลยิงไกล first time shot ยิงจังหวะแรก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว through passing จ่ายบอลทะลุช่องครับ pinpoint crossing cross บอลริมเส้นครับ และสกิลพิเศษ phenomenon pass เป็นสกิลที่เพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายบอลในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีนะครับ Take back ครับ สกิลไล่บอล interception สกิลแย่งบอลและ blocker ครับ สกิลตักบอลนะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่ยัดสกิลตระกูลยิงเข้าไปครับ สกิลตระกูลยิงที่เหลือก็ dribbling shot knuckle shot อะไรพวกนี้เนาะ เผื่อว่าเอาไปยิงไกลนะครับ First time shot ก็ได้นะ เผื่อว่าเติม คือเขาเป็นสายเติมอยู่แล้วเนาะ hole player สายเติมแบบว่าสอดเข้าไปยิงประตูอะประมาณนี้ครับ แล้วก็ใส่ double touch เข้าไปครับ sole control นะ ไม่มีเขาไม่มีสกิลครองบอลนะ สกิลเลี้ยงบอลครองบอลไม่ค่อยมีนะครับ ไม่มีเลยนะ <laughs> แล้วใส่ Fighting Spirit ครับอ่ะประมาณ 3-4 สกิลนะ ที่แนะนำครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับไป นิโคโลบาเรล่าตันอยู่ที่ 103 นะครับ ตัวต่อไปครับ เลรอยซาเน่ ร่างนี้อายุ 28 ปีสูง 183 เซนติเมตรครับ ถนัดเท้าซ้ายนะ ซาเน่เล่นได้ทั้งสองฝั่งเลยทุกคนปีกครับ เล่นได้ทั้งสองฝั่งนะ มาในตำแหน่ง LMF ครับ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาบนล่างนะครับ แล้ว Cross Specialist ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่ง Playstyle Cross Specialist แสดงผลทั้ง 2ตำแหน่งนะครับ บนล่างนะ ปีกซ้ายปีกขวาบนล่างนะครับ แสดงผลหมดเลยนะ โอเค จับเล่นฝั่งไหนก็ได้อะแต่ว่าซาเน่ถนัดเท้าซ้ายนะครับ การใช้เท้าขวาก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ 2 เต็ม 4 นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นฟอร์มการเล่น ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับ ฟอร์มการเล่นค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ แล้วก็ฟอร์มฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ต่ำด้วยนะครับ ตัวนี้ถ้าใครเปิดได้ก็เอาไปเป็นตัวสำรองได้อยู่นะครับ โอเค ไปดู booster ครับ booster เม็ดแรกที่ ball carrying นะ บวก 2 ที่ dribbling ครับ การเลี้ยงบอล tight possession การครองบอลครับ แล้วก็ speed balance นะครับ 3 4 อย่างนี้ก็บวก 2 ทั้งหมด ดูสกิลกันหน่อยครับ double touch sole control 2สกิลครองบอลแล้วก็มีสกิลพิเศษครับ momentum dribbling เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงบอลในดินแดนที่สามารถโจมตีคู่แข่งได้ก็คือ บริเวณหน้ากรอบเขตโทษไปจนถึงเส้นหลังประตูคู่แข่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วสกิล long range curler ครับ ปั่นโค้งๆนะ Dipping shot ครับ สกิลยิงมุด long range shooting สกิลยิงไกลครับ first time shot ยิงจังหวะแรก one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว pinpoint crossing cross บอลริมเส้นต้องมีครับ outside curler ครับ สกิลปั่นก้อยนะ ซาเน่ไม่ค่อยถนัดสองเท้าสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช้มีสกิล outside curler ช่วยได้นะครับ ประมาณนี้แล้วสกิลที่จะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่สกิล turn เข้าไปก็ได้ครับทุกคน เขามี double touch อยู่แล้วเนาะมี sole control แล้วครับ ใส่สกิล Marseille turn เข้าไปก็ได้นะครับ แล้วก็สกิลจ่ายบอลครับที่เหลือก็ widest pass ครับ through passing จ่ายบอลทะลุช่องนะ widest pass นี่ก็ cross บอลเผื่อว่าวางบอลข้ามฝั่งไปนะครับ วางบอลไกลนะ แล้ว ถ้าจะ ใส่ interception ไปด้วยก็ดีนะ เผื่อว่าวิ่งลงมาช่วยเกมรับนะครับ แล้วก็ fighting spirit หรือว่า super sub ก็ได้นะ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ โอเค ไปดูประธานเป้สายบิดกันครับ คิลินเอ็มบัปเป้ครับร่างนี้อายุ 26 ปีสูง 108 ไม่ใช่ สูง 178 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ เป็นร่างของทีมชาติทุกตัว แต่ว่าสามารถเล่นกับสโมสรได้นะครับ มีตราสโมสรอยู่แล้วเนาะ ร่างนี้มาใน playstyle goal poacher ครับ เล่นได้ทุกตำแหน่งที่เอ็มบัปเป้เล่นได้ก็คือปีกซ้ายปีกขวาหน้าเป้าเล่นได้หมดเลยนะครับ ปีกซ้ายปีกขวาบนล่างนะ แต่ goal poacher แสดงผลในตำแหน่ง CF เท่านั้นนะครับ ถ้าจะไปเล่นปีกก็จะเป็น off style ไปนะ เอ็มบัปเป้ถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ3เต็ม4ครับ ฟอร์มการเล่นของเส้นของมาค่าของฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ2เต็ม4ครับ booster ใบแรกครับ Striker Instinct สัญชาตญาณกองหน้าครับ บวก 2 ที่ Attacking Awareness เกมรุก ball control จบสกอร์แล้วก็สปีดต้นนะ ดูเป็นสปีดต้นที่ตัน 100 ครับ 100 บวกอะ ดูสกิลครับ Scissor Fence สกิลเลี้ยงบอลครับ Double touch chop turn 3สกิลครองบอลนะ แล้วก็มี long range curler ครับ สกิลปั่นโค้งและ ขาดไม่ได้เลยครับ เป้สายบิดต้อง blitz curler ครับ ปั่นโค้งๆ แล้วก็มุดลงใต้คานนะ ใครลองใช้แล้วบอกกันหน่อย ใครเปิดได้ร้อยทองเม้นบอกกันหน่อยครับ ลองใช้แล้วมุดลงใต้คานหรือว่ามุดลงคาน <laughs> บอกกันหน่อย long range curler สกิลยิงไกล acrobatic finishing ยิงลูกท่ายากครับ first time shot ยิงจังหวะแรก สกิล ยิงจุดโทษและกัปตันซี่นะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่ Sole Control ครับ ใส่ Sole Control เข้าไป แล้วก็ถ้าใครอยากได้ Special Double Touch ก็ใส่ฟิปแฟบเข้าไปครับ แล้วก็ skill ยิงที่เหลือนะ skill ยิงที่เหลือก็คือ Dribbling Shot ครับ Knuckle Shot นะ เอาไว้เผื่อว่ากดหลอดม่วงนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น Fighting Spirit นะครับ ขาดไม่ได้เลย โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครเปิดแล้ว 900 ทองได้แบบว่าแจ็คพอต3ตัวบ้าง เม้นบอกกันหน่อย <laughs> ในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่เปิดได้ 3 ตัวหรือ 900 แรก <laughs> ผมมีทองฟรีอยู่นะ เดี๋ยวขอกดสัก100ทองที่ลุ้นไปด้วยกันละกันนะครับ ทองฟรีนะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นทองฟรีนะ เดี๋ยวนะ มันไม่ถึงนะ ไม่น่าจะถึง200ทองนะผมว่า เดี๋ยวดู mission กันหน่อย เอ้าไปไหนละ ไม่มีแล้วมั้งอ๋อไม่มีแล้วฮะ โอ้ ไม่มีแล้วฮะ ที่เหลือก็น่าจะเป็น ไม่ได้ละ มีแค่100ทองนะครับ ขอ100ทองเอ็มบัปเป้เลยละกันนะ ตัวอื่นไม่มาก็ได้ ขอ100ทองเอ็มบัปเป้เลยละกันนะครับ คือไม่ต้องไปกดนักเตะละ รอบนี้คือกดเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ทุกคนเปิดได้ ตัวที่ต้องการเอ็มบัปเป้ตันอยู่ที่106ครับ ไป แล้วก็พลุมา <laughs> หลังคาทำแปลว่าไม่ได้ครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ก็ขอกด sub กดไลค์ให้กับ FORFUN ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บายจบ ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีปาฏิหาริย์